วนรอบเมืองหลวงพระบางแล้ว สุดท้ายก็กลับมา ถึงโรงแรมที่เราพักค่ะ โรงแรมที่เราพักนี่ก็สวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ ชื่อโรงแรมจัสมินค่ะ หลวงพระบาง
1,500,000 กีบค่ะ
เราจะพักที่นี่กันใช่ไหมคะ
ค่ะ โรงแรมสะอาดน่าอยู่ค่ะ
ชื่อโรงแรมอะไรคะ
จัสมิน
Hotel ครับ
จัสมินหลวงพระบางค่ะ
จัสมินหลวงพระบาง
ค่ะ
สบายดี
สะอาดน่าอยู่นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ
คืนละ
ค่ะ คืนละ 250,000ค่ะ
250,000 ถึง 300,000 แล้วแต่ห้อง
ค่ะ
ค่ะ ตกลงแล้วเราจะพักที่นี่กัน เข้าไปดูในห้องก่อน ยังไม่ได้ดูในห้องเลยแต่เราตกลงไปแล้ว แตนแตนแตน นี่ค่ะ โอ้ ก็เย็นดีนะเข้ามาแล้วก็เย็นดีเนาะ
สวยงาม สวยงามด้วยค่ะ
สะอาดสะอ้านดีอ่ะ
ออกมาว่ายน้ำเลยค่ะ
สะอาดสะอ้านดีนะอยู่
สะอาดสวยงาม
เนาะ
ตามท้องเรื่อง
เปิดมาแล้วไม่มีกลิ่นอับก็ใช้ได้ละ
ใช่ โอ้มีไดร์เป่าผมด้วย
ว้าว สุดยอด
ว้าวว้าวว้าว
คืนหนึ่งแค่500
เหรอเขาลดให้ฮะ
ใช่
ถูกด้วยสวย ถูกด้วยสวยด้วย
นี่มีอ่างล้างหน้า กระจกไดร์เป่าผม ว้าว สุดยอด
มีครบเลยนะ
เปิดไฟดูซิ เปิดไฟตรงไหนเนี่ยอ๋อ เราไม่ได้เสียบคีย์การ์ดใช่ป่ะ
เดี๋ยวเก็บคีย์การ์ดก่อน
นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาด
คีย์การ์ดเปิดตรงไหนอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะ มีไหม มีที่เสียบได้แล้ว ว้าว สวยงาม สวยงาม
ห้องสะอาดเลย สะอาดอยู่สะอาดอยู่
สวยงาม หน้าห้องเป็นสระว่ายน้ำด้วยค่ะ
อยากซื้อ เอาชุดไปอาบน้ำมาไหว้เลย
ตกลงได้แล้วห้องพักคืนนี้ที่หลวงพระบาง Jasmine Hotel นี่เป็นอีกห้องหนึ่งนะ ห้องนี้จะอยู่ชั้น 2 พวกเรามากัน5คนแต่เราจอง3 ห้อง
จ้ะ มีแต่ไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกับลำไพนะยี่ห้ออื่น
ห้องนี้ก็มีทีวี มีโต๊ะรับแขก
ใช่ ทางไหนดีกว่า
มีเตียง2 เตียง
ดีกว่าอือฮึ เจ๊ไม่ทำเราแบบลำไพอ่ะนั้นน่ะไม่ดี อืม
มีกระจกโต๊ะเครื่องแป้ง
อืม
ดูห้องน้ำหน่อยสิ
ไม่แน่ใจว่าสีเดียวกันไหม
เราจะดูห้องน้ำกันหน่อยสิแตนแตนแตน ว้าว ใช้ได้
ไซส์เหรอจะเอาเท่าไหร่
แสดงว่าห้องน้ำกับห้องสุขาอยู่คนละห้อง
กล่องเดียวนะโอเคเดี๋ยวสั่งให้
อันนี้เป็นแต่ห้องอาบน้ำ
อ่าได้ ได้จ้ะ
มีเครื่องทำน้ำอุ่น เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่ง
ได้จ้ะ
นี่เป็นห้องสุขา
แต่ก็ราคา6,000เหมือนกันนะ ใช่ตอนนี้6,000หมดแล้ว อือฮึ
ก็สะอาดดีค่ะ
ใช่ ได้จ้ะ แล้วตัว
มีไดร์เป่าผมด้วย
ดีกว่าเทสแล้วตัวสวยกว่า
มีกาน้ำร้อนด้วย
เนื้อเยอะกว่าได้
ตู้เย็นก็มี
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ทีวีก็มี ครบค่ะ ครบ ครบจบในห้องเดียว สุดยอดเลย
หมดแล้ว
นี่ก็เป็นห้องนอน คืนที่สองที่หลวงพระบาง เป็นเตียงเดี่ยวแต่เตียงใหญ่กว้าง นอนสองคน มีทีวี มีโซฟาค่ะ มีตู้ มีกระจก มีตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีนี่ ของที่ไปช้อปปิ้งมาค่ะ กองเบ้อเร่อเลยค่ะ มีกระจกสองฝั่งสวยดีค่ะ
500ไม่เอา
นี่ก็เป็นห้องน้ำค่ะ
เออ
ในห้องน้ำก็มีกระจก มีอ่างล้างหน้า
500ไม่เอา
มีอ่างล้างหน้า โอ้ยห้องน้ำสะอาดสะอ้าน มีเครื่องทำน้ำอุ่น ว้าว มีอ่างไว้ มีอ่างอาบน้ำด้วย ห้องส้วม โถชักโครกก็สะอาดสะอ้านดีค่ะ น่าพักค่ะ ห้องนี้เท่าไหร่เนี่ย
300,000ค่ะ
300,000 กีบ
300,000 กีบ นี่ไง
เจ๊
นี่ไง
อย่าถ่ายหนู
น่าพักค่ะ ถ้าใครจะมาเที่ยวหลวงพระบางก็
แนะนำค่ะ
ติดต่อมาได้นะคะ แนะนำเลย
อือหือ
โรงแรมจัสมินหลวงพระบางค่ะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ
โรงแรมที่เราพักชั้นหนึ่งเลยนะ
ใช่
เจ๊จะเป็นหมีดูดน้ำผึ้งใช่ไหมล่ะ
เอออ๋อแกหน่อยเรารู้จักเลย
ถูกมากเลยห้องหนึ่ง500 ถึง 600เป็นยังไงบ้างคะพักที่นี่
สุดยอด ห้องสะอาด ห้องใหญ่ มีอ่างอาบน้ำ มีสระว่ายน้ำ
ก่อนจะกลับอยากไหว้ก็ลงเลย
เยี่ยมเลย ใครมาต้องมาพักที่นี่นะ
แต่ไม่ต้องเอาหน้าลงขี้เกียจแต่งหน้าลง
ดีมาก ดีงามค่ะ ดีงาม
ดีงามพระราม8
งามพระรามแปด